กราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ ผมดอมนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม อาร์ เอส Virus กันนั่นเอง เดี๋ยวนี้ผมจะพาไปสำรวจเมืองเมือง Community กันนะฮะอ่า
Okay.
มันเป็นเมืองที่ผมเพิ่งเปิดด่านใหม่ได้นะ ภารกิจผมเพิ่งผ่านอ่ะ มันก็เลยเพิ่งเปิดด่านใหม่ได้ เดี๋ยวผมดูของที่เราจำเป็นต้องใช้ก่อนนะ ลูกศรไฟเราได้สี่อันเหรอ สี่ดอก เดี๋ยวผมขอดูวัสดุอุปกรณ์ของเราก่อนที่เราจะออกนะ ขอซ่อมแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน มันต้องใช้วัสดุหน่อยนะ อันนี้นี่คือ นี่ขวานซ่อมไม่ได้ใช่ไหม เราคราฟอันใหม่เลย เราต้องคราฟอันใหม่นะ <laughs> อันนี้มันซ่อมไม่ได้นะทุกคน จับใส่กัน เดี๋ยวนี้ออกมาก่อนซ่อมก่อนนะ อ๋อ อันนี้ก็ซ่อมไม่ได้หรอ อืม แบบนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยว ใส่ เอาลูกดอกไหนดี เอาพิษไปก่อนแล้วกัน อืม รองเท้าสองดาวถุงมือ เกาะเกาะกับถุงมือเรายังได้อยู่นะ ยังใช้ได้อยู่ ยาเรามีสิบเอ็ด ผ้าพันแผลมีหนึ่ง อาหารเรายังพอใช้ได้อยู่นะ ไป เดี๋ยวเราไปสำรวจกันดีกว่า ก่อนอื่นผมขอกินให้อิ่มกันนะ ก่อนที่เราจะไป
Okay.
ใส่เต็มท้องปั๊มยาหนึ่งรอบ ไป เราไปสำรวจเมือง Community กัน เนี่ย มันจะอยู่บนจุด เป็นบนแผนที่เลยนะ อ่า ยังไม่สุดนะ <laughs> ผมอยู่ที่ยังมีอีกเมืองหนึ่งที่ผมยังไม่ได้ผ่านเลยอะ ตอนนี้ผม อยู่เมือง Community อยู่นะ ไป เนี่ย ผมยังไม่ได้สำรวจเลยนะ ดู เดี๋ยวเราดูก่อนว่าจะมีตัวอะไร หืม ซอมบี้เหรอ บอสนี่เลือดหกร้อย อืม น่าสนใจนะทุกคน น่าสนใจ น่าสนใจ จัดไปเลย ก่อนที่จะเอาไปธนูฮะ ที่คันไว้ก็คือธนู ธนูกับ อืม อาหาร แล้วก็ยา ยาต้องเอาหมดไปนะรอบนี้ เราจะไม่มีการประมาทเดี๋ยวเรากับผ้าพันแผล แล้วก็ อาหารกระป๋อง กับช็อกโกแลตหนึ่งอัน อืม เดี๋ยวดูก่อนนะว่าเรา จะต้องอะไรไปเพิ่มหรือเปล่า ธนูเพิ่มสักสามสิบ อืมเอาธนูไปอัน เผื่อนะ รอการเผื่อไว้นะครับทุกคน การเผื่อไว้ รอบนี้เราจะไม่มีการประมาทละ <laughs> เหมือนกับรอบที่แล้วผมประมาทเสร็จเลย เอ้า ลงมานี่เค ชักลูกดอกออกมาเลยฮะ เดี๋ยวผมจะใส่ลูกดอก อ่า อ่า ลูกดอกนี้ก่อนแล้วกัน กันมันโซโลนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยว่าละ เนี่ยยิงลูกดอกนี้ก็จะโซโลนะ โซโลมันได้ระดับหนึ่ง จากนั้นก็แทง อุ้ย โซโลมัน
Nope.
เรียบร้อยแตก อืม ภารกิจเราผ่าน หรือว่ายังไงเนี่ย ไม่รู้นะ เฮ้ย มันถือธนูทุกคน อ๋อ วัด วัดกันไปเลย เดี๋ยวขอใช้ลูกธนูไฟดีกว่านะ เผา เผา แตก มีเหรียญ ปกตินะซอมบี้มันก็มีเหรียญเกือบทุกตัวแล้วละมั้ง อืม เฮ้ย เจอหมาด้วย มาหมามา หมาเลือดโคตรเยอะ สามร้อยกว่านะ สามร้อยกว่า เนี่ยหมาก็เป็นเงี้ย <laughs> มันใกล้จะแตกแล้วมันก็ไม่สู้ พอมันใกล้จะแตกแล้วมันก็ไม่สู้ พอเราเข้าหาไปแล้วมันก็หนีนะทุกคน เนี่ย
Okay.
เห็นไหมเห็นไหม ตอนนี้เราก็ใช้ลูกดอกไล่ยิงเลย แตกนะ อุ้ยว้าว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 ไปหนึ่งดอกโอ้แข็งนะเนี่ย แข็งมากเลยทุกคน เราคิดผิดปะเนี่ย เอาของมาเยอะเลย <laughs> กระเป๋าเกือบเต็มแล้วเนี่ยตอนนี้ ยังไม่ได้ไปไหนไกลเลยนะทุกคน ดูแผนที่กันนะ อืม เราจะไปไหนกันก่อนนะ มันมีชั้นใต้ดินให้เราลงด้วยครับทุกคน ประเด็นเราจะไปไหน อืม เราไปเมืองหน้านี้ใช่ไหม เราลองไปสำรวจไอ้นี่ดีกว่า
Okay.
เครื่องหมายอะไรเอ่ย เราไปตรงนี้ดีกว่านะ ผมมันต้องมีอะไรสักอย่างแน่เลย ไว้หมา หมามาแล้ว หมามาแล้ว หมาไม่ใช่ปัญหานะครับทุกคน ใช่มันก็หนีนะมันก็หนี หนีแล้วก็ยิงนะ เราจะดูว่ามีอะไรเอ่ยเครื่องหมายนี้ แสดงมันมันต้องมีไอเทมใช่ไหม ใช่ไหมครับทุกคนเฮ้ยมีประตูให้เราไปด้วย อุ้ยเปิดได้ครับทุกคน อ้าวเฮ้ย เอาเราเลยเลยเลย เลยจุดมุ่งหมายของเรานะครับทุกคน หูหมา สามตัวเลยเหรอ เข้ามาตัวเดียวอย่างนี้ก็อุ้ยเจ็บอยู่นะ เจ็บอยู่นะทุกคน นะ ใช่มันก็ไม่กล้าเข้าอ่ะ เฮ้ยมีสมบัติเหรอ อู้เจ็บแล้วเนี่ย แทงสอง เอามาดิ มาดิ มาดิ อุ้ยว้าวว้าวว้าว วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา อุ้ยว้าวว้าว จัดการเลยแล้วกัน จัดการด้วยลูกธนู อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยมันหิวทุกคนมันหิว ผมจะไม่ให้มันหิวนะ โอ้ยแรงเราหมดละ ต้องรอหลอดสีฟ้าเพิ่มมาก่อนนะมันถึงจะดึงได้อุ้ยว้าว ใกล้ถึงยังว้าวได้ให้เรา โห เลือดเราเพิ่มมาเยอะแล้ว ตั้งร้อยกว่าแล้วเนี่ย ชึบสามสิบ สามสิบ แตกนะ ผมขอเก็บเนื้อเออเก็บหนังกันส่วนเนื้อก็ ไว้ทีหลังนะ อุ้ยมีคนตายด้วยครับทุกคน เราจะมาค้นของว่าจะมีอะไรนะ ชึบมีลูกดอกธนูกับ ห้าสิบห้าร้อยเหรียญ แค่นี้หรอแล้วก็มี อ่าเขาเป็นหมอหรือเปล่าหรือว่ายังไง เห็นมีเอาสัตว์มาผ่าแบบนี้เลยนะ เป็นหมอหรือเปล่าหรือว่าเป็น นายพรานนี้ผมไม่แน่ใจนะทุกคน แต่เรามาเก็บหนังตัวนี้กัน ถือหอกไปดีกว่านะทุกคน เราจะได้รักษาความระยะห่างอุ้ยนั่นไงซอมบี้ที่เราตามหา บอสของอันนี้ใช่ไหม เตรียมมาเลยลูกดอก ลูกดอก อันนี้ใส่กันนี่ดอกนี่ก่อน ลูกดอกไฟเหรอลูกดอกไฟมัน มันได้ปะนะอุ้ยผมว่าละ โซโลไป ยิงลูกดอกโซโล ชึบ ชึบ เอาหนีหนี จะหนีไปไหนจะหนีไปไหน เอาเฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอ ไหนลองดอกลูกดอกพิษหน่อยดิ อืมแรงลูกดอกพิษ ดอกไฟ ลูกดอกไฟไป โอ้โหยังเจ็บ โอ้โห เกือบตายครับทุกคน ระเบิดโคตรแรง อืม ตัวนี้ไม่ใช่ปัญหานะทุกคน โอ้ยเฮ้ยตัวสองตัวสอง ไม่ใช่ปัญหานะตัวนี้ เสร็จไปหนึ่งภารกิจ อืม อุ้ยกุญแจครับทุกคนได้กุญแจนะ มันต้องไปเปิดอะไรสักที่แน่นอนครับทุกคน อืม ตรงนี้มีชั้นใต้ดินอีกชั้นหนึ่งนะ ผมว่าเราลงไปสำรวจดีป่ะนะ เดี๋ยวก่อนนะ เราต้องดูในบ้านก่อนว่ามันจะมีของอะไรให้เราเก็บไหม โห ซอมบี้นั่นไงทุกคน ขอผมขอใช้เป็นลูกดอกนี่กันนะ โซโลมานะ โซโลมานะครับทุกคน นี่ก็ลูกดอกพิษ ลูกดอกไฟไปไหน โถไม่มีลูกดอกไฟอีก ดอกสโล นี่ไงผม ผมอ่านหมดแล้วนะการเคลื่อนไหวของคุณน่ะ แตกแตกหืม ดีนะที่มีลูกดอกสโลดอกสโลมีหลายคนถามว่าคืออะไร คือธนูนะที่เราไปคราฟกับอ่า ก้นของตัวต่อเอาง่ายมันเป็นพิษของตัวต่อ มันจะทำให้แบบ คนที่โดนยิงแล้วแบบมันทำให้ประสาทหลอนนะมันจะเคลื่อนที่ช้ามาก ซึ่งมันไม่ก็ไม่ค่อยแรงนะ แต่มันจะมีประโยชน์ตอนที่แบบเวลาเขาไล่ฆ่าเรานะ เดี๋ยวผมจะลงชั้นนี้ก่อนแล้วครับทุกคน เราจะลงชั้นใต้ดินกันละว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่าโผล่มาปุ๊บ แล้วยังไง ถือธนูโซโลไปแล้วกัน โซโลไปสองดอก จากนั้นก็แทงหอก แทง แทง ยิงไปหนึ่งดอก โอ้โหโอ้โห โคตรแรงโอ้โห หุยลืมไปนะว่ามันระเบิดเกือบแล้วเรา อืม เดี๋ยวผมปั๊มยากนะครับทุกคน ถ้าจะรอมันปั๊มคนเดียวผมว่าน่าจะไม่ไหวนะ เฮ้ย โหโผล่มาปุ๊บเจอซอมบี้นี่เลย ชึบอืม อืมหลังๆนี่พักหลังๆนี่เจอแต่ซอมบี้ที่แบบเลือดเยอะๆนะทุกคน พักหลังๆนี่เจอแต่ซอมบี้ที่แบบ เลือดนี่หลักสี่ร้อยขึ้นอ่ะ โหเลือดสี่ร้อยห้าสิบ ล้อมหม่ำฉันได้สิ อ้าวนึกว่าจะวิ่งมาวิ่งมาดิเอ้าไม่วิ่งเหรอ โหถ้าสองตัวนี้ผมไม่ไหวนะผมต้องพยายามล่อมาตัวเดียวนะ สองตัวนี้ผมว่าผมไม่น่าไหวอ่ะผมต้องประหยัดประหยัดไม่ต้องทำให้แบบ โดนซอมบี้ต่อยเท่าไหร่นะ ประหยัดยานะครับทุกคนพอดียาผมมีจำนวนจำกัดนะ ผมต้องล่อทีละตัวทีละตัวมานะ ชึบ อือ
Nope. Nope.
ว้าวว้าว รอสีฟ้าๆถ้าเพิ่มนี้มันก็จะ แทงตลอดเลยนะถ้ามันลดเมื่อไหร่นี่คือ จบอะ <laughs> มันต้องรอ ให้มันชาร์จอีกแป๊บหนึ่งนะ อุ้ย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  นายวิ่งเข้าหาฉันได้เหรอ ฮะ วิ่งเข้าหามันจะดีเหรอวิ่งเข้าหามันจะดีเหรอ เอาเอาเอาจู่ๆแล้วก็เดินหนีเฉย แปดสิบ
ปัง
อืม โอ้โหโห มาโห แทงทะลุสาม ทะลุสี่หูทะลุสี่เลย อืม อะไรจะขนาดนั้นไอ้หนู อะไรจะขนาดนั้น โอ้โหบินมาบินมาบินมาชวบอืมอะชวบ แทงโอ้โห โอ้ยผมไม่เสี่ยงนะ ผมไม่ขอเสี่ยงนะทุกคน โอ้โหโอ้โหโอ้โหเกือบเกือบหืม
ปัง
โอ้โหแตกกระจุกกระจายเลยเลือดปิวเลยเลือดเรา อยู่ใกล้มันครับทุกคนเลยลดไปด้วย เอา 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 เอาอุ้ยว่าวดอกจะโชว์โหดซะหน่อย เฮ้ย เอา โอ้ยโอ้ย จะยิงหมานี่มันหมามันหิวหมามันหิวหมามันหิว อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆหมามันหิว อยู่นิ่งๆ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 อุ้ยหมามันหิวไล่ มาต่อยเปล่าก็ได้มา เบโถหนี อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งอืมอยู่นิ่งๆดีอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ บอกให้อยู่นิ่งๆโอ้โหมีทางลงไปด้วยนะครับทุกคน โอ้โห แล้วไงต่อ แล้วไงต่อ เฮ้ยมีนี่นี่นี่ มีหีบให้เราเปิดใช่ไหม มันจะมีของใช่ไหม โหมีหอกสองดาว เจ็ดเค แล้วไงต่อ โหตอนนี้เราอยู่ไหนวะเนี่ย เราอยู่ฝั่งนี้หรอ แล้วเราจะไปไหนเนี่ย โห คือนี่คือทางออกใช่ไหม เดี๋ยวเราจะลงไปดิ มันคือทางออกหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยว โอ้โหคือทางออกจริงด้วยครับทุกคน โหยังเหลืออีกไกลนะที่ยังไม่ได้สำรวจอ่ะ ยังเหลืออีกไกลมาก ตอนนี้ลูกธนูลูกดอกเราใกล้จะหมดนะ เดี๋ยวเราเดินทางกลับดีกว่านะครับทุกคน ลูกดอกกับลูกธนูเราใกล้จะหมดแล้วนะ ตอนนี้ประเด็นเราก็ไม่ได้เอาอาหารอาหารมาเพิ่มด้วยสิ ประเด็นน่ะ เราต้องเดินทางกลับนะครับทุกคน กลับบ้านเรากัน ว่าเรา ต้องออกมานี่มานี่นะมานี่แผนที่เนี่ยมันจะมีให้เรา เดินทางกลับบ้านดีกว่า เชื้อ เสบียงเราหมดนะฮะ ลูกธนูเรายังไม่มีเลยตอนนี้ เช็คดูก่อนนะว่าเรา ได้หอกมาแล้วเราจะได้อัปเกรดอุ้ยเราได้เพิ่มนี้เนี่ย เราฆ่าไอตัวบอสสีเขียวได้เราได้ได้พิษมาได้ลูกดอกพิษเพิ่มอีก กี่อันนะ เจ็ดอันเจ็ดดอก อืม ที่งานกันนะ โอเคฮะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับแต่ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กับผมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ มี พี สองต่อจากคลิปนี้นะครับอย่าลืมมาดูกันด้วยนะ